ออกมาออกมา
อ่าเลี้ยงหน้ากระดานนี้
เร็วเร็วเร็วซูซี่ ซูซี่ออกมา
รอตรงแล้วมั้ง
ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็พานกมาบินกันที่สนามกลางนาพานทองชลบุรีครับ วันนี้ก็จะมี first rock conure ครับ rock conure หรือ black cap conure ครับ นี่ครับ โอเคครับก็จะเป็นยังไงก็รอชมกันเลยครับ
ไปพี่
ไปเฟิร์สครับ
มันจะปล่อยอิสระ
ไป
ไม่ใช่บินอิสระนะ
ไปคิวไปคิว
มาเร็วมาเร็วซูซี่ ซูซี่ล็อกกี้ล็อกกี้ ไปไปแล้วเหรอ ล็อกกี้ล็อกกี้มา เร็ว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  ล็อกกี้ ล็อกกี้ล็อกกี้มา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  อ่าตรงนี้
หนึ่งสองสามไป
ไป
เอาอีอ้วนอ้วน
วีโอ
บ้านี่ไม่ได้บินสองอาทิตย์ไม่เอาเลยเหรอ
วีโอไปนะดิมึงอ่ะ
ไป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 แล้วครับไปแล้ว
ไม่บินสองอาทิตย์มึงไม่ไปเลยเหรอ
ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย
เออไปแล้วเว้ยเข้ากรุงแล้ว
ไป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 
ไปเคาน์เตอร์ไป ไป
เฮ้ยบินวีโอมึง
เออไปตัวเดียวเลย ไปขึ้นคอนเอง
มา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  วู้ฮู้ ลงไหมลงไหม ลงแล้ว
วีโอ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ล็อกกี้ โอเค โอเคครับผ่านแล้วครับ ลงกันหมดแล้ว
ไปเลย
โอเค
มีสมิสมาชิกแปลกปลอม แน่ตา
โอเค
ไข่เน่า
เรือ
เดี๋ยวเหมือนกันเดี๋ยวปีนี้มีเหลืองเลย
วันนี้สายเขียว อย่าลงต้นไม้พร้อมกันก็พอ
มองไม่เห็นเลยนะ ดูเขียว
เก็บรูปก่อน เฟิร์สผ่านแล้วพี่เมื่อกี้เนี่ย
เห็นอยู่ เอาได้
โอเคเหลือตัวเดียวเนี่ยเหลือเป็นห่วงอยู่ตัวเดียว
โยน
ตัวนั้นน่ะต้องมาต้องเตรียมพร้อม เก็บตรงนี้ไม่ต้องเอามาเอามาตัวเดียว
เออ
เก็บพวกนี้ไอ้พวกนี้เก็บไปไหม
แต่มันตามนะพี่แต่แต่มันอยู่ด้วยกันหมดนะมันจะตามนะ
อ๋อ เอามา เอามาเก็บเลย
เพราะว่าเวลานั่นต้องให้ตัวนั้นตาม
เก็บไอ้พวกนี้แล้วเฟิร์สไอ้นี่ตัวเดียว
ใช่ วงแตก
โอ้ติดท้ายเยอะนะ
เริ่มมาขาว
ปีขาวไม่ใช่ตัว
เก็บไปให้เกิดกิเลสเลยเอามากูได้ก็ได้
ตัวเหลือง
จะเหลืองนะตัวนึง สปินสปินก็มีโอกาสที่จะเหลืองเยอะเหมือนกันใช่ไหม
ใช่อยู่ที่ตัวมัน
อยู่ที่ว่ามันได้มันได้เชื้อมาเยอะหรอ
ที่ว่า
อ๋อมึงนี่
เออไปกันหมดแล้วอ่ะ วู้ฮู้ ตัวไหนมาของเรา มาล็อกเกอร์ล็อกกี้มา ล็อกเกอร์ล็อกกี้ วู้ฮู้ อ่า ล็อกเกอร์ล็อกกี้มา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  มา ครบไหมเนี่ย
แก๊งไป
ไปตามมันหัว
ไอตาอยู่บนหัวพี่นิก ไปตา
เดี๋ยวดูไปดูนกใหม่ก่อน ซูซี่ โอเค
โอ้ยอย่าอย่าไม่เอาไม่เอา เอง
อ่ะ โอเคครบ ครบครบ
เอามาเปลี่ยน เกาะอะไร
ไม่ควร
ปล่อยนกกันปล่อยนกกัน
ไม่ได้ปล่อย
ยกคอนไปเลย
ไม่ได้ปล่อยเดือนเดียว
ปล่อยนกกันครับ
ก็
ไปไป
ไป
ไป
ไทเกอร์ไม่ต้องไปนะลูก
จะหมุนทำไมอ่ะ หมุนไปไหนอ่ะ
ไปยังครับ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามไป
ไป ไปนู่นดิมึงไปไหนเอา
ไปแล้ว
โอ้ยตาย
วิดีโอ
ไปไปไป
เข้าคู่กันแท้ดูดิ
ไม่ไหวไม่ไหวอย่างงี้ อุ้ย
หวงกันอีกเออ ยังไง
มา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 โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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 
ปีกันหักไม่หายนะ
ครับปล่อยนกอีกรอบครับ
โอ้โหแอบเดียวก็ไปเลย
เราปล่อยนกกันอีกสักรอบหนึ่ง
สูตรกิจ
โอ้ยเนาะ
โอเค
ได้นกกูได้อย่างมาเนี่ย
เตอร์ไป เอาได้สักรอบดิอ่านี่
อีกสักรอบอีกสักรอบ
เดี๋ยวปล่อยไกลหน่อยเดี๋ยวแม่งวกกลับไปนู่น
ปล่อยฝั่งไหนฝั่งนี้ไหม หรือปล่อยฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นไหมเดี๋ยววกเดี๋ยววกมานู่นอีก
อ่ะ อีกรอบครับ
ตามเขาหน่อย
ไป ไอ้น่าเตรียมบินนะลูก โอ้ย กัดปาก
ตากล้องเดี๋ยว
ไปหนึ่งสองสามไป
ไปเอออ่านี่
ไปเลย
ไม่ได้บินสองเดือน
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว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 
บินเลย
อย่าต้นไม้นะอย่าแวะนะอย่าแวะนะ อย่าแวะนะโอเค ไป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 
ตามนู่นไปเอาไอ้โดกลับมาด้วย
ไปเลย
แล้ว
เอาโดเนททิ้งน้องทำไมล่ะลูก มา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  มาเร็วมาเร็วฮู้ฮู้ฮู้
โอ้พาเขาไปอีกแล้วมึงอ่ะ
มาเร็วมาเร็ว
มามา
ฮู้ฮู้ ครบไหมเนี่ย มาเร็วมาเร็ว มีลงไหมเนี่ย
งานเลย
งานเข้ายิงเขียวๆอยู่ด้วย เฮ้ยมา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  มาหมดมาหมด
ต่อ พากลับมาได้แล้ว
เออบินนานๆหน่อย
เร็ว พากลับมาพากลับมา
มามา
เก่งมากคอปเตอร์ อืม เออมึงบินมั่ง
โอเคกลับมาแล้วครับ บรรยากาศบินวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม ก็วันนี้เราก็มี first rock conure ครับสองตัวก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับผม เดี๋ยวเราจะมีภาพสวยๆทิ้งไว้ท้ายคลิปด้วยนะครับผมก็อย่าลืมดูภาพสวยๆท้ายคลิปด้วยนะครับ โอเคครับก็ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ